สวัสดีครับ วันนี้ผมมีมีดพับดีๆ 2 เล่มมาให้ทุกคนชมกันนะครับ เป็นมีดพับยี่ห้อ Spyderco เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นรุ่น Endura 4 แล้วก็ Delica 4 นะครับ เดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ เพราะว่าลักษณะมันใกล้เคียงกันนะครับ ให้ดูตัวแรกก่อนนะครับ ตัวแรกเป็น Endura 4 นะครับ ตัวนี้ใบ 4 นิ้วนะครับ ตัวด้าม 5 นิ้วนะครับ ก็จะเป็นใบมีดจะเป็นใบ serrate เต็มใบเลยนะครับ ตัวนี้ ก็ใบเป็นเหล็ก VG10 นะครับ แล้วก็มีตัวเปิดเป็นตัว thumb hole นะครับ ตัวด้ามเป็นวัสดุไฟเบอร์กลาส reinforced nylon นะครับ เป็น FRN เป็นพลาสติกคุณภาพสูงนะครับ ระบบล็อกก็เป็นระบบล็อก back นะครับ ตัวคลิปเหน็บนี่ย้ายฝั่งได้นะครับ 4 ฝั่งเลยนะครับ แล้วแต่คนใช้ถนัดยังไงก็ย้ายได้นะครับ ตัวนี้ยาวเต็มที่นะครับ เกือบๆ 9 นิ้วเลยนะครับ ลักษณะการจับก็จะมีกาดมานะครับ ด้านบนด้านล่างนะครับ แล้วก็เปิดได้ด้วยมือข้างเดียวนะครับ ตัวนี้ Endura 4 นี่จะยาวเต็มที่เลยนะครับ ยาวเหยียดนะครับ ล้นมือผมเลย เวลาใช้งานเนี่ยเต็มไม้เต็มมือเลยครับ สันมีดหนาถึง 3 มิลเลยนะ แข็งแรงบึกบักนะครับ มีชัสซีด้านในด้วยนะครับ ชัสซีเสริมความแข็งแรงเป็นสแตนเลสนะครับ เนี่ยนะครับ จากการที่ผมใช้มาพักหนึ่งนะครับ รู้สึกว่ามันเป็นมีดที่เต็มไม้เต็มมือนะครับ แล้วก็ใช้งานได้เต็มที่ถนัดถนีดีนะครับ ถนัดถนีดีนะครับ ข้อดีของมันก็คือมันอย่างที่บอกนะครับ มันใช้งานได้เต็มที่เลยนะครับ ไม่แปลกใจนะครับที่นายตำรวจระดับปฏิบัติการรุ่นใหญ่ๆ หลายๆท่านเลือกใช้มีดที่เป็นใบ4 นิ้วนะครับ คือเขาใช้ในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ มันมั่นใจมากกว่านะครับ มั่นใจมากกว่าในการใช้งานนะครับ เต็มไม้เต็มมือนะครับ จะทุบจะกระแทกอะไรเนี่ยได้เต็มที่เลยนะครับ กับอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นรุ่น Delica 4 นะครับ ตัวนี้ใบเรียบนะครับ ยาว 3 นิ้ว เหล็ก VG10 เหมือนกันนะครับ ตัวเปิดเป็นรูกลมทำโฮนะครับ ตัวด้ามเป็น FRN เหมือนกันนะครับ ยาว 4 นิ้วนะครับ ระบบล็อกเป็นระบบล็อก back เหมือนกันนะครับ ตัวคลิปก็ย้ายฝั่งได้ 4 มุมเหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นมีดตัวเล็กคล่องตัวนะครับ สันมีดหนา 2 มิลกว่าๆนะครับ เนี่ยนะครับ บางเบานะครับ บางเบาเข้ามือเป๊ะๆเลยนะครับ จับได้ถนัดถนีคล่องตัวดีนะครับ เหมาะที่จะเป็นมีดที่ใช้งาน นะครับ ใช้งานทั่วไปนะครับ ในงานใช้งานประจำวันนะครับ เป็นมีด EDC ที่ดีมากๆนะครับ Delica 4 เป็นมีดที่ผมแนะนำทุกๆคนเลยนะครับ ถ้าซื้อไหวนะครับ ซื้อเล่มเดียวแล้วจบเหมือนกันนะครับ เล่มนี้สำหรับคุณสุภาพสตรีนะครับ จะเหมาะมากนะครับ เพราะมันเปิดง่ายนะครับ ตัวใบเนี่ยมันเปิดง่าย เปิดง่ายกว่าระบบเปิดทั้งหมดที่มีนะครับ เนี่ยนะครับ ไม่นับพวก Flipper Speed Safe หรือว่ามีดสปริงนะครับ ตัวนี้จะเปิดง่ายนะครับ ก็2ตัวที่เอามาเปรียบเทียบกันนะครับ ตัวเล็กเนี่ยนะครับ เหมาะกับจะเป็นมีดพับที่ติดตัวไปใช้งานทุกวันนะครับ เพราะว่ามันบางแล้วก็เบานะครับ ไม่เป็นภาระเลยนะครับ แล้วตัวมีดเนี่ยมันก็เหมาะกับการใช้งานทั่วๆไปนะครับ น้ำหนักมันเบามากนะครับ คล่องตัวสูงนะครับ Delica 4 นะครับ ถ้าเป็น Endura นี่จะเหมาะกับการใช้งานที่สมบุกสมบันหน่อยนะครับ แล้วก็เวลาพกเนี่ยผมว่ามันจะยาวไปนิดนึงนะครับ เวลาพกติดตัว ใช้เป็นมีด EDC ก็ได้นะครับ แต่มันจะอึดอัดนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าจะใส่ไว้ในเป้ หรือว่าใส่ไว้ในกระเป๋าหน้านะครับ กระเป๋าสะพายพวกนั้นนะครับ จะเหมาะกว่านะครับ ไม่ได้พกติดตัวนะครับ ตัวนี้จะลงตัวเลยนะครับ มันใช้งานได้หนักหนาสาหัสกว่า Delica 4 เยอะนะครับ แล้วก็ถนัดกว่าเยอะนะครับ แตกต่างกันที่ความยาวนะครับ ความคล่องตัว น้ำหนักนะครับ เนี่ยนะครับ 2 ตัวนะครับที่เอามาให้ทุกคนชมกันนะครับ จะแตกต่างกัน 3 อย่างอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็เลือกดูนะครับว่าจะซื้อมีด Endura 4 นะครับ หรือ Delica 4 เนี่ยด้วยภารกิจไหนนะครับ ถ้าไม่ได้พกติดตัว Endura 4 เป็นตัวเลือกที่ดีมากนะครับ แต่ถ้าพกติดตัวทุกวันทั้งวัน Delica 4 ก็โอเคอยู่นะครับ ก็มาให้ทุกคนชมกันนะครับ เป็นการเปรียบเทียบมีด2รุ่นนะครับ ระหว่าง Endura 4 กับ Delica 4 นะครับ เดี๋ยวผมมีเทคนิคในการปิดมีด Spyderco เล็กๆน้อยๆให้ทุกคนชมกันนะครับ ก็ตัวนี้ตรงนี้มันจะไม่มีคมนะครับ มันจะส่วนที่ไม่มีคมนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงโคนใบเนี่ยนะครับ เวลาเราปิดมีดด้วยมือข้างเดียวนะครับ เราจะเอานิ้วไว้ชนตรงปลายด้ามตรงนี้เลยนะครับ แล้วเรากดปลดใช่ไหมครับ แล้วเราก็กระแทกมีดลงมาสะบัดมีดลงมาได้เลยนะครับ ตัวที่ไม่มีคมเนี่ยมันจะมาชนนิ้วเราพอดีนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ แตะมีดไว้ตรงปลายช่วงนี้นะครับ เราปลดล็อกนะครับ แล้วก็สะบัดมีดลงมานะครับ ตัวไม่มีคมมันจะมาชนนะครับ เราก็เก็บมีดได้นะครับ เปิดมีดก็เปิดปกตินะครับ แต่ว่าจะเก็บเราก็จะกดปลดแล้วให้มันมากระแทกจุดนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วเราก็จะเก็บมีดได้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการเปิดและการปิดมีด Spyderco นะครับ ก็โอเคประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆผมมาแนะนำทุกคนอีกนะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ